สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บแป๊บจ้ะ ตอนนี้แหววมาถึงหน้าบ้านพี่สาวแล้วจ้ะ วันเกิดหลานสาวแหววเนาะแหววก็เลยมางานวันเกิดเขาจ้ะ มีของขวัญมาให้หลานสาวเรียบร้อยจ้ะ เด็กๆวิ่งเข้าไปในบ้านแล้ว เดี๋ยวตามเข้าไปในบ้านกันเลยจ้ะ เราจะให้ดูบ้านพี่สาวบิลลี่จ้ะ ตรงนี้เป็นสวนหน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านกันเลยจ้ะ เราจะให้ดูบรรยากาศก่อนนะที่ทุกๆคนเขาจะมาในงานวันเกิดจ้ะ นี่เนาะแบบจะให้ดูบรรยากาศรอบๆจ้ะ ก่อนที่พี่สาวแกจะเปิดเพลงเสียงดัง <laughs> เดี๋ยวเราจะอัดคลิปวิดีโอไม่ได้ นี่จ้ะ จัดงานวันเกิดเนาะงานวันเกิดเล็กๆจ้ะ มีแต่ครอบครัวเราเนาะที่มากัน แล้วก็มีเพื่อนของหลานสาวอ่ะไม่กี่คนจ้ะ พออยู่ในช่วงโควิดเนาะเราไม่จัดงานใหญ่กันจ้ะ จัดงานเล็กๆ บรรยากาศบ้านพี่สาวอย่างดีจ้ะ
Hi, สวัสดีค่ะ. Today I go visit my friend. I see you later. Bye bye.
บ๊ายบาย มาส่งย่าที่บ้านเพื่อนแกจ้ะ นี่บ้านเพื่อนของแม่ย่า เดี๋ยวเราจะ กลับไป บ้าน
See them at the party.
โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านพี่สาวบิลลี่แล้วจ้ะเดี๋ยวมาส่งย่าก่อนเนาะ ย่ามาหาเพื่อนแกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแกก็โทรให้เบลมารับแล้วก็ไปบ้านพี่สาวจ้ะ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านพี่สาวก่อนจ้ะ เบลพามาดูสวนผักของพี่สาวจ้ะ ต้นข้าวโพดงอกล่ะด้วยมะเขือเทศ นี่น่าจะเป็นถั่วแขกจ้ะ สตรอเบอรี่เราไม่เข้าไปเนาะ เรายืนอยู่ตรงอ่าวนอกรั้วจ้ะ สตรอเบอรี่เป็นลูกล่ะ สีแดงด้วย ฝนตกมาได้2-3 วันละฝนตกทุกวันเลยจ้ะ นี่น่าจะเป็นแตงกวาจ้ะ สวนผักน้อยๆเนาะของพี่สาวจ้ะ บรรยากาศหลังบ้านยังสวยเลยจ้ะ สีเขียวอย่างงามเลย
Waterfall splasher on it.
Oh wait, can I see that? Can I see it? Oh,
Here.
Caitlin, you need to learn your Danganronpa references.
I need to learn them myself. Where?
Right there.
Hi. I'm afraid of you usually, but today I'm not for whatever reason.
Why is that so freezing?
Yeah, it's really
ไม่ลงเล่นน้ำก็เขาด้วยจ้ะ <laughs> แววให้กำลังใจเด็กๆเอา อากาศร้อนเหมือนกันนะวันเนี้ยแต่ว่าครึ้มๆจ้ะ เหมือนจะฝนจะตกเลยแต่ว่าฝนก็ไม่ตกจ้ะ เดี๋ยวอีกสักพักนึงแววก็ขับรถไปรับแม่ย่าแล้วจ้ะแม่ย่าแกไปบ้านเพื่อนแกเนาะเมื่อตะกี้อะแววไปส่งแม่ย่าที่บ้านเพื่อนจ้ะ บ้านเพื่อนแม่ย่าไม่ไกลจากบ้านพี่สาวบิลลี่จ้ะขับรถไปแค่2 นาทีจ้ะเนี่ยขับไปตรงใกล้ๆนี่ก็ถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวสักพักแม่ย่าก็โทรมาให้แววไปรับแกเนาะ เพื่อนๆของไอ้หลานสาวแบบเขายังไม่มากันครบจ้ะ เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะแบบจะให้ดู เนี่ยจ้ะ
Had a bunch, like, there was a bunch of floats, and we would play this game where two of the people would be on floats and the other person would just come around. Yeah, no, it wasn't a fun time. She hit the railing.
Wait, who flipped her over?
Caitlin.
Wait, who is the one that flipped her over?
I was absolutely
พี่สาวทำน้ำมะนาวด้วยจ้ะ น้ำมะนาวจ้ะ แต่ผสมอ่ะเชอร์รี่เนาะเป็นสีชมพู
Okay, so
Yum yum. Yum yum in the tum tum.
ดูพี่สาวบิลลี่จ้ะ ย่างเบอร์เกอร์กับฮอทดอก เดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่าพี่สาวบิลลี่เตรียมอะไรไว้ มีมะเขือเทศ ผักสลัด เครื่องเคียงของเบอร์เกอร์จ้ะ
Hiya, Carla smells food.
เราก็ไม่ยากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นกล้องไม่ได้จะไม่ยากแล้ว สวัสดีทุกทีเลย <laughs> มาดูเอากินนะนี่จ้ะพี่สาวบิลลี่ทำใหม่พริกยัดใส่จ้ะ มีชีสด้วยแล้วก็มีเนื้อวัวด้วยจ้ะ ยังน่ากินเลย มาชิมก็แหววกันจ้ะ อร่อย อร่อย
Billy Rod, you wanted a hot dog, right?
Yes, Mom.
These don't look like they're cooked.
ดูไฟลุกอย่างแรงเลย
I forget that there's stairs here.
Ruth got
อาหารจ้ะ
said to give that to you.
Don't forget that.
เดี๋ยวมากินอาหารก็แหววกันจ้ะ
Okay.
I made this one. It reminds me of
อร่อย อร่อย พี่สาวบิลลี่ทำฮอทดอกให้แหววด้วยจ้ะ
Fixings for your burgers. I don't want any.
Well, I'm not. The only way to get them out here really quick, you got to send them a text message.
เดี๋ยวรอเด็กๆลงมาจากในบ้านจ้ะแล้วเขาก็จะมาเป่าเค้กวันเกิดจ้ะ
Be good about stay inside.
ผู้ปกครองนั่งรอลูกๆลงมาจากบนบ้านเด็กๆเขาเล่นกันบนห้องนอนจ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเป่าเค้กแล้วหลานสาวแหววจ้ะ
All right, let me get on the side. Get behind the.
เจ้าของวันเกิดจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ
Wait, wait, wait.
หลานสาวแหววอายุครบ 13 ขวบแล้วจ้ะ
One of them is gonna blow out. I don't know, just because of the wind.
Well, it's good. It's all good. There goes the kissing.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Caitlin. Happy birthday to you. เย้
All right, I want the second slice.
Who doesn't miss the high Pizza Hut kind of stuff at the end?
I want this one.
Which one do you want? This one. This one.
The one with the hot candle.
The hot can.
น้องเจรตาเตรียมจองเลย
It's like a
ดอกกุหลาบใหญ่ๆนี่จ้ะนางเตรียมจองเลย
Buttercream's the best.
Yeah, I know.
You're the birthday girl. You're supposed to get the first piece.
Yeah, that's what she wanted. The rose.
Oh my god, that's huge. I get
Wait, do I? Wait, is there a fork?
I get second piece because my birthday is
Yeah, there's forks.
Get more.
Make sure I get this one.
There you go.
หลานบอกป้าว่าจะเอาชิ้นใหญ่ ชิ้นดอกกุหลาบดอกใหญ่
You better eat this whole piece.
I will.
You are stuck, kid. Wait for forks.
ๆ She said thank you.
Thank you.
ชิ้นใหญ่เลย
I'll eat it.
นางกินดอกกุหลาบ
Yeah, my mom went down to get.
With her mom.
Are we out of plates to? Oh, we are.
Look at you.
Showed up with her mom.
Oh, you use your fork.
And she's ready. And she's ready to, she said
Does everybody have a plate?
Uniform.
เดี๋ยวมากินเค้กกับแหววกันจ้ะดูเค้กยังน่ากินเลย เดี๋ยวมากินกับแหววกันจ้ะ อืม อร่อย อร่อยอ่ะ Hold on, hold on. <laughs> ไม่ยากแหววจะเข่ากล้องด้วย
Stuff in my face again. 10 more pounds right here. 10 more pounds.
ไม่ย่าแหววอยากเข้ากล้องจ้ะ ยังอร่อยเลยเค้กเขาอย่างนุ่มเลยดูเราจะให้ดูไม่รู้มองเห็นไหมนะเนี่ยดูเค้กยังนุ่มจ้ะ
Hold on. Let me do a sideways shot.
เขาถ่ายรูปกันจ้ะ
There's deer out there. Looks like there's.
เดี๋ยวดูหลานสาวแบบว่าแกะของขวัญวันเกิดจ้ะ ในถุงนี้เป็นถุงของแหววแล้วก็บิลลี่ แล้วก็น้องอลิเซียน้องเจนาต้าให้หลานสาวจ้ะ
You said turkeys.
Oh my god.
Turkeys, yeah, John.
You got me a poppet?
Yeah.
Deer should be out there too pretty soon.
Thank you.
Natural habitat.
Oh, that's so cool.
Yeah.
Of course. I'm so excited.
Happy birthday.
Thank you. Ooh, okay.
They have these old-fashioned coupons, so all you have to do is bring it into the store and show them it. They're old-fashioned.
How cool.
What is it?
$25 gift card.
Whoa, this is awesome.
Where you at that you just
I was like
see a deer giving?
Wait, is this for the markers?
We were going up Summerdale Road towards Ashland Mall because that's where
Yeah. Oh, very cool. Are these for markers?
You can decorate.
Yeah, the both of them are.
Going.
Nice.
Turn around. I'm going to take care of
อ๋อเสื้อยังสวยเลย
That.
Trust me, I'm right.
Oh, that sounds
Thank you, Melissa.
Oh, that's sweet.
Oh,
Trust me, I'm right.
ว้าว that's nice.
I could have went in like in the pool right now, and then I can just test this all out. Oh, it's a Mickey towel.
Aw, sweet.
That's adorable.
The little things.
I
It's a Hatsune Miku!
The last time I was in ski, me and her were dating. It's been
Yes, I got a Miku figure.
Lucky. Okay, put it up there so that you.
I like the miles.
Yes.
The miles.
Oh, yay! He's so pretty.
Oh my God.
Keep the box. It's in such good condition.
We went to that camp
Karate breaking boards? Oh my god! I always wanted to break boards.
Down right before.
Yeah, look, I think I
They have like a bigger area.
ว้าว
She always wants chicken fingers, chicken fingers.
Is it actually? What is the red one?
The red one's advanced. Oh, I did it.
I did lights. I got them.
เก่งลูกสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะลิเซีย สวัสดีค่ะ
Nail holes and
เค้กเลย
I did not. I
สวัสดีค่ะ
Max.
แมวยังน่ารักเลยจ้ะ
Max, I will not be afraid to pick you up.
Max
Max can break the <laughs> No, you should put Max on top of a board.
No.
Yes. Okay,
แม็กซ์
Let's set up.
แมวยังน่ารักเลยแม็กซ์
Wait, where are the stands at?
We don't need them. They're always pretty.
To them is like
Two sitting on.
Like they're addicted to it. You just can't. They just can't do it.
ขอบคุณทุกๆ คนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย